เมื่อวานลืมให้จี้แขนซ้ายกับหัวใจค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นไง
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเหรอ
ค่ะปวด
ผีในคอเธอยังอยู่เปล่า
มันยังปวดปวดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไม่ได้เอาแขน
มากขึ้นหรือน้อยลง
น้อยลงค่ะ
น้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรออ๋อ
มันมาเร็วแล้วมันก็ไปเร็วของหนู
อ๋อ
แล้วก็วันนี้จะเอาให้หัวใจกับแขนซ้าย
เมื่อวานนี้จี้ตรงไหนป่ะ
ตรงนี้กับตรงคอ แล้วก็ที่เท้า
แล้วแล้วตอนนี้คอเบาลงห้าสิบ
เบาค่ะ
หัว
หัวก็เบาค่ะ
หัวก็เบา
ใช่นั่งกรรมฐาน
แล้วมันไปหนักตรงไหนตรงเนี้ย
อันเนี้ยมันหนักประจำ
อันนี้ของเก่าเหรอ
ค่ะ นี่ก็ของเก่าแล้วก็หัวใจก็ของเก่า
เธอเป็นโรคอะไรนะ
หนูไม่ได้เป็นโรคอะไรสักอย่าง หนูไป
แค่ปวดเนื้อปวดตัวปวด
ไม่ใช่ ผีไม่เกาะเยอะ
ผี อ๋อผีมันโดดเกาะเธอ
ผีเกาะเยอะค่ะหลวงพ่อ
จุ
ผีเกาะเยอะเจ้าค่ะ เอา
หูตาสว่างขึ้นบ้างแล้ววะ
ค่ะ
สมองสมอง
สมองเบลอร์ เพราะว่าเมื่อวานมา มันมาจากพิโลกอ่ะ คือมันตื่นแต่เช้า แล้วก็หนูไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อคืนก็ไม่ได้นอน มันแปลกที่
มันเลยเบลอ
ใช่ มันเบลอร์
แล้วดูตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ยังเป็น
เอาน้ำมันกินได้ป่ะ
กินค่ะ
กินกินกินหมดยัง
ยังค่ะ
เอากินไปวันละขวดนั่นแหละ
เวลาขวด
อืมแล้วเป็นอะไรอีกเรี่ยวแรงมีป่ะ
ไม่ค่อยมีค่ะ
ไม่มีเลยอ่ะ
เมื่อก่อนเดินไม่ได้เลย
เอามาก่อนเดินไม่ได้เลย
ใช่ ไปไหนก็ แฟนก็ต้องจูงมั่งเลยมั่งไปโรงพยาบาลก็จูงมั่งก็หนูถึงบอกว่าแฟนหนูเป็นราชการหนูต้องไปกับแฟน
เหรอ แล้วนี่แฟนเธออยู่ป่ะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเอามาทิ้งแล้วไปเลยเหรอ
ไปกลับค่ะ ค่ะ เอาเอาหัวก่อนนะคะแล้วคอ ตรงนี้
ผีเอ้ยไอ้นี่มัน แก้ให้เด็กแก้ให้อะไรหมดแล้วก็จะแก้ให้ผีใช่ไหม
แก้ให้เด็กเลยค่ะ
ตอนนี้ก็แก้ให้เด็กใช่ไหม
ค่ะ
เราต้องแก้ให้ผีด้วยป่ะ
อ๋อผี <laughs> ผีเมื่อเช้าทำสังฆทานไปให้แล้วอาหาร
อ๋อทำสังฆทาน
แต่จะทำได้แค่สามวันแล้วก็ทำให้เด็กน้อยก่อน
อ่าทำให้เด็กน้อยก่อนค่อยมาพิจารณาดูอีกทีหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
เอาบุญหลวงพ่อไป
ตอนนี้หนูก็ให้หลวงพ่อทำก่อนเจ้าค่ะเพราะหนูจะได้ปฏิบัติกรรมฐานได้
พุทธังสลายธัมมังสลายสังฆังสลาย ขอให้โล่งโปร่งเบาคลายหายนะการบัดนี้ เอาบุญหลวงพ่อไปด้วยพุทธังหายธัมมังหายธัมมัง สมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะกโตเสมะกทังพันธะเสมังเอวังเอหินาเกิดมุตวันพุทธังทาเกิดมาลิมามามา อ้าว หมอผีมันไปฝังไว้ในหัว ถอนออกมาให้หมด พุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอน ที่ฝังไว้ตาม สมองในกะโหลก ในหัวในศีรษะให้ออกมาโล่งโปร่งเบาหายคลายในการปฏิบัติ อืม ปู่พญานาคดูดพิษออกมาด้วยเอาไปไหนอีก อ้าว อะไรวะมีกระดูกผีเหรอ
มีกระดูกมีตะปูมีเข็ม มีไม้เสียบลูกชิ้น
อ้าว ไงเชิญขึ้นด้วย
มีเศษแก้วสารพัดรูปแบบ
โอ้โห เหรอ
รักษามาสามสิบปีค่ะ
สามสี่ปี
สามสิบ
สามสิบ
เพราะว่า ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่เป็นญาติห่างๆเขาเอาดึงออกให้เดือนละสองครั้งเดือนละสองครั้งก็ต้นเดือนก็ประมาณสองอันมั่งสามอันมั่ง
เหรอถอนออกมาตลอดเหรอ
ถอนออกเอาเขาควายฟ้าผ่าคือหลวงปู่เทพอุดรน่ะตอนท่านยัง ยังยังไปที่ธุดงค์ที่สุโขทัยแล้วไปเจอปู่หนูเขาก็เรียนวิชาคมสอนวิชาคมก็เอาเขาควาย เขาควายฟ้าผ่าน่ะถูอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็ออกมาเลย
เหรอ
จ้ะเป็นตะปูเป็นกระดูกเป็นเข็มเป็นหนามในประเทศไทยมีคนเดียว
เหรอ
จ้ะ
ทำไมไปหาเขาอ่ะ
หนูก็ไปหนูรักษามาสามสิบปีหนูถึงรอดตาย
เราก็ไปต่อดิ
อ๋อ ก็หนูมาปฏิบัตินี่ก่อน
อ๋อเหรอ
จ้ะ
แต่มันไม่ถอนออกไม่หมดทีเดียวเหรอ
ไม่คือถ้าบางคนไปแล้วถอนปุ๊บเนี่ยถ้ามันไม่เติมมันก็จะไม่เป็น
เวลามันถอนเสร็จแล้วมันต้องปิดประตูกั้นไม่ด้วยด้วย
ปิดไม่ได้เพราะว่า ปิดไม่ได้ค่ะเขาถอนได้อย่างเดียวเขาปิดไม่ได้กันไม่ได้
เหรอ
จ้ะ
อ้าว ไอ้หมอผีเอาของคืนไปด้วย ห้ามส่งมาอีก
ก็
ห้าม
อะไรนะรัฐมนตรีที่อยู่กรุงเทพอ่ะ เขานั่งเครื่องบินมาหาเขาก็หาย
เหรอ
เป็นฝรั่งมาจากนอร์เวย์
เขาเป็นโรคอะไร
โลก อิจฉากันพวกสสรัฐมนตรีมนตรีอะไร
อ๋อไปเล่นของกันเหรอ
เล่นของสมมติว่าคนนี้สมัครห้าหมื่นใช่ไหมคนนี้ห้าหมื่นใช่ไหม สมมติว่าแข่งกันว่าคนไหนจะได้ที่หนึ่งอ่ะรูปเลยใส่
มันต้องเล่นของกันใส่กันเลยเหรอ
ใช่แล้วก็ไปหาเขาก็ดึงออก ไม่ได้บอกกันไม่รู้จักกันนะเขาก็ดึงออกให้
คืออิจฉากันแบบว่าเหมือนในฮุนเซนเล่นของใส่เราเนี่ยเหรอ
ใช่หายเลย
ฮุนเซนฮุนเซนนี่
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่เติมก็หายเลยไม่เป็นอีก อย่างของหนูเนี่ยปู่เขาเติมทุกเดือนเลยทุกวันพระเลยอะมันเติม
เดี๋ยวจะส่งไปหาไอ้ปูมึงเนี่ย ไอ้ปูมันเอาบุญอยู่แล้วเนี่ย เลิกได้แล้วนะ
เลิกเลยเฮ้ยปู่เอ้ย
ปูไอ้มัน
อยากให้เลิกแย่แล้วเนี่ย
สร้างเวรสร้างกรรม
สามสิบปีหือ
เหรอ
หนู ตะปูออกที่คอนะคะหลวงพ่อที่คอที่ท้องที่แขนคอท้องหัวใจ ขั้วหัวใจ ออกจนติดเชื้อในกระแสเลือดอะตะปูมันสกปรก
อาอาอาสลายหมดไม่ต้องออกมาแล้วไปไหนก็ไปเลย
สลายไปเลย
แล้วก็ไม่ต้องมาอีก
มาอีกแล้ว
ห้าม
จะได้ปฏิบัติธรรมได้
ส่งมาส่งมาก็เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ก็ย้อนกลับไปหาไอ้คนส่งนั่นแหละ เลิกได้แล้วไอ้หมอผีทั้งหลายไอ้วิชาบาโบก็แตก อ้าวเอาบุญหลวงพ่อไปพุทธังคายธรรมังคายสังฆังคายหายเบาโล่งโปร่งเบาหายคลายอาการแบบนี้เถิด อ่าเดี๋ยวก็ค่อยดีขึ้นตรงไหน
หัวใจแล้วก็แขนซ้ายหัวใจก่อน
หัวใจมันเป็นไง
หัวใจมันเดินแล้วมันเหนื่อยเต้นเร็วแบบ
เธอไปฉีดวัคซีนมาเปล่า
ฉีดแต่มันเป็นก่อนวัคซีนเพราะว่า
เอาไปก่อนวัคซีนเหรอ
ผีมันเกาะ ผีแก่เป็นเกาะ
เหรอไอพี
ปู่มันปู่เขาน่าจะแก่มากแล้ว
อาอาอาขอให้หัวใจมัน
เดินแล้วเหนื่อย
มีเรี่ยวมีแรงและผีออกไปด้วยอย่าไปก่อในหัวใจมัน
ผู้พิพากษา เขา โดนของอ่ะ เขาไม่รู้เป็นอะไร
รู้จักเธอเหรอ
ญาติกันนะคะ
ญาติเธอเหรอ
ผู้ ญาติผู้พิพากษาเป็น
หญิงหรือชาย
ผู้ชาย ชื่อไอ
มีเชื่อหรือเปล่า
เชื่อค่ะเป็นเป็นผู้พิพากษาไปดึงของออกคือไปว่าความตัดสิน ยาเสพติด
เหรอแล้วเขารู้ของใจกันเหรอ
เล่นของใส่ก็เลยไปดึงออกอยู่หลายครั้งก็หาย
แล้วปรากฏว่าเป็นไงตอนนี้ดีขึ้นไหมวะ
ตอนนี้หายแล้วแล้วก็จากผู้พิพากษาไม่เอาแล้วเอามาเป็นทนายความเฉยเพราะว่ากลัวจะโดนเก็บ
กลัวจะโดนอีกเหรอกลัวจะโดนลูกปืนเหรอ
กลัวจะโดนเก็บ กลัวจะโดนเก็บของอย่างเงี้ย
เพราะว่าไปยุ่งกับไอ้
ยาเสพติด
ธุรกิจเขาใช่ไหม
ก็ คือเราตัดสินให้มันแพ้แล้วตอนนี้มันแค้น
มันแค้นเหรอ
เขาก็เลยทำของใส่เพราะว่าเป็นผู้
ทำของด้วยแล้วก็จะฆ่าด้วย
ใช่เป็นผู้พิพากษานี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางไม่ได้นะ จะต้องแอบอยู่ที่บ้านออกนั่งรถยนต์ต้องเปลี่ยนรถบ่อย เพราะไม่ได้
มันเล่นของใส่เหรอ
เล่นของใส่แล้วมันจะเก็บ
แล้วก็ปืนด้วยเล่นของด้วยแล้วเล่นลูกปืนด้วย
ใช่มันสะกดรอยตามเลยว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนเป็นผู้พิพากษาตอนนี้เขาไม่เอาแล้วเขาเอาเป็นทนายความเหมือนเดิม
เหรอ
เงินเดือนตั้งสองสามแสน ลดตัว เพราะตัดสินคดียาเสพติดมาแล้วอยู่ไม่ได้
อ้าวค่อยดีขึ้น
เอาแขนซ้ายอีก
ตรงไหน
ตอนนี้ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเก็บ
ถามมา
ที่ท้องเมาไหมคะ
ท้องเหรอ
ท้องเมาไหม
ครับทองอ่าครับ
เมา
ท้องเธอด้วยเหรอ
บางทีก็มีตะปูมีแล้วแต่มันจะมันแล้วแต่เขาจะส่งมาบางทีก็มีหนังควาย <laughs> ทุกรูปแบบ
แต่ อย่างแม่ต้องมาสองสามครั้งเอาให้กลับ
เอาของ
กลับไปให้เขาหมดเลย
คุณไสหนังควายของเศษของเก่าทั้งหลายออกมาจาก ร่างนี้ได้แล้ว ให้ละลายหายไปสลายไปกลับไปหาเจ้าของนั่นเลย
มาสองสามครั้ง
ห้ามเข้ามาอีก
ก่อนจะมาบวชนี่หนูก็ไปดึงมาออกสี่อัน
อ่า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 จะไปฝังใจปล่อยมันไปเดี๋ยวมันมา ไม่ได้แล้ว ต้องจะบวชให้เรียบร้อยแล้วกัน เอาทองเอาขันมา
นั่งชันเข่าแต่เมื่อวานเอาขายืนยืนตรงนี้นะครับ
เมื่อวานเจ็บเยอะ อันนี้เบา
อะไรนะ
ประมาณเจ็บเยอะประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เบา
วันนี้เบา
เจ็บป่ะ
เริ่มเจ็บแล้วค่ะ
วันนี้เบาหลวงพ่อวันนี้เบา
ไม่ได้เบา
เบากว่าเมื่อวาน
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ร้อง
มาจะตายอ่ะ มาเลย วิญญาณทั้งหลายมาเอาบุญและหายเจ็บหายปวดออกไปจากร่างนี้ เลิกมีเวรมีกรรม ไอ้คุณปู่ด้วย ไอ้แม่อะไรวะมันชื่อแม่อะไรวะ
หนูเหรอเอา
ไม่เงา
ที่ลำปางจ้ะ
แม่เงา แม่เงามันบอกว่ามันเรื่องของใจเธอเลยเหรอ
ค่ะ
ไอ้เงา
แม่เงาแม่เงาที่ลำปาง
<laughs> แม่เงา
ฮะ
แม่เงาที่ลำปางค่ะ
แม่เงาที่ลำปาง
ไอ้เงาเออมันนี่เลยจะสร้างเวรสร้างกรรมแล้วมันใส่เธอด้วยเหตุผลล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเป็นร่างทรงเฉยๆปู่ไปลงเขา
เป็นร่างทรง
ปู่ลงเขาเหรอ
ค่ะไปลงเขาว่าเขา
เขาไม่ได้ทำเธอใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะเขาเป็นร่างทรงช่วยเหลือคน
เขาเป็นสถานีให้กับ
ใช่
มาเลยผี ห้ามอยู่เดี๋ยวตายก่อน ตาม ไอ้หมอผีมาเลยไอ้ปู่มันด้วย สร้างเวรสร้างกรรมนะ อ้าวตามที่ตกลงกันไว้ออกไปจากร่างนี้ได้แล้ว หาเรื่องหาราว
เมื่อวานร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้ประมาณประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ซะ ว่าไงวะ
เมื่อวานเจ็บร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้เจ็บวันนี้
เมื่อวานร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นแปดสิบหายไปยี่สิบ
เจ็บแปดแปดสิบ
เอายี่สิบ
หายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เอาลดราคา
โอ้โหลดราคาหลวงพ่อลดราคา
เอาบุญไปไอ้ปู่มันจะได้หายด้วยปู่มันจะไปเกิด เรื่องโปร่งเบาขอให้คาถาอาคม สลายหายไป ไม่มีแล้วความขลังไม่มีแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์มาลายหายไปเป็นความว่างเปล่า ถอนจิตถอนใจอย่าไปหวงห่วง อย่าไป หลงไหลในวิชาอาคม มันเป็นเรียนมามันก็เลยกลัว บางคนมันก็แบบ เหมือนสมบัติอะหวงอะ เคยมีวิชา
ตายไปแล้วหลวงหลวงหลวง
มันติดตัวไงเพราะว่าเวลาเรียนเนี่ยมันต้องไอ้พวกนี้มันต้อง
พ่อ หลวงพ่อเจ้าคะวิชาอาคมมันย้อนกลับหาตัว ใช่ตอนนี้
คือถ้ามันทำไม่ดีมันก็ย้อนด้วย
ใช่ตอนนี้มันก็ตกลูกตกหลานหมดเลยเจ้าค่ะ
มาตกตัวมันด้วยแต่ว่ามันก็
ใช่
มันก็ไม่มีความรู้ว่าอันนี้มันไม่ดีมันก็เลยแบบว่า เหมือนปืนอะ แทนที่จะไปทิ้ง มันก็ฝากไว้ให้ลูกหลานลูกหลานมันก็ เขาเลยคุ้มอะไรวะครอบครองปืนเดี๋ยววันหนึ่งผีเข้ามันก็เอาปืนไปยิงเขาอยู่ดีนั่นแหละต้องเอาไปถอดแล้วไปทิ้ง เข้าใจเปล่าไปทิ้งที่ไหนก็ได้แยกแยกกันอย่าไปทิ้งเป็น เขาเรียกอะไรวะอย่าไป อย่าไปทิ้งเป็น เป็นอะไรวะเป็นกระบอกใครไปงมมามันก็
ใช้ต่อ
เออมันต้องเอาลูกโม่ไปทิ้งที่นู่น แล้วก็เอาอะไรไปทิ้งที่อื่นแยกแยกย้ายกันไป อาปูเปลี่ยนนิสัยได้แล้วนะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไอ้ปู
โอ้หัวเราะ
เจ้าต้องหัวเราะไม่กล้าเจ็บ
ไม่กล้าเจ็บ
ไอ้ปูมันกำลังพิจารณาดูกูจะเลิกดีเปล่าวะ เลิกได้แล้ว
โอ้ยเจ็บ
ไม่งั้นจะเจ็บยิ่งกว่านี้อีกเอาขานี่มา
เอาฝั่งนู้นนะ ถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดโอเค
อ่าอ่า ทางหายทางหาย
โอ้ โอ้เมื่อวานขวาขาเบาตอนนี้ขาซ้ายเยอะเลย
เลิกได้แล้วนะ เลิกได้สร้างเวรสร้างกรรม ให้หายเจ็บหายปวดหายมึนหายงงหายทุกข์หายทรมาน เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิ ไปเป็นคนดีมีศีลธรรม อ่าไปได้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
อ่าว่ามาใคร
เบอร์สี่ครับ
มาวันพุธอีกได้ไหมคะ
อะไรนะ
มาวันพุธอีกได้ใช่ไหมได้ไหมเจ้าค่ะ
ได้
เบา
ได้วันพุธนะคะ
วันพุธจะมาอีกได้ไหมครับ
เธอเธอจะกลับไปบ้านก่อนเหรอ
ไม่ใช่มาหาหลวงพ่อค่ะ
มาหาหลวงพ่อฮะ
ไม่ได้ว่าอะไรวะ
วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ดูตามอาการก่อนไม่ได้มาทุกวัน
ได้เจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
เบื่อหน้าเราจะตาย
ไม่โกรธขอบคุณเจ้าค่ะ ต้องถามหลวงพ่อก่อนเอาเป็นพยาน
ไม่มีงานทำ มาทั้งวันทั้งคืน
มาไม่ได้